สวัสดีค่ะมาพบกับมิ้นนะคะ cover เพลงเธอเป็นเธอของวง Lipta ค่ะ วันนี้มาพบกับเสียงของมิ้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงนี้นะคะ เธอเป็นเธอค่ะ ใครคิดว่าตัวเองสวย ใครคิดว่าตัวเองพร้อม ใครคิดว่าตัวเองดูดี ใครคิดว่าตัวเองเซ็กซี่ ใครคิดว่าตัวเองดีพร้อม ใครคิดว่ามีดีก็สวย ใครคิดว่าฉันรวยสมอง ใครคิดว่าคนสมัยนี้สนใจแต่คนหน้าตาดี ฉันไม่เข้าใจเลยขอร้อง ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยล้า ที่ต้องคอยสวยตลอดเวลา เวลา เวลา เธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นคิดยังไง ว้าว ที่ตัวฉันรักเธอไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งตัวยังไง ไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งหน้ายังไง มันไม่ได้สำคัญที่ตรงนั้น ที่ตัวฉันรักเธอเพราะว่าเธอเป็นเธอที่ไม่เหมือนใครๆฉันไม่อยากให้เธอต้องเปลี่ยนอะไร เธอเป็นเธอน่ะดีที่สุดแล้ว ใครรู้ว่าตัวเองโสดยกมือได้ ใครที่ต้องการความรัก ใครที่ไม่มีคนมาจีบไอจีเข้ามาก็น่าถีบไม่เห็นจะอยากรู้จัก ใครที่ไม่ต้องการความรักจะใส่ ใครที่เลือกเองว่าจะโสด เลือกได้ เพราะคนที่เข้ามาไม่ใช่ไม่รู้จะคุยกันทำไมจะอยู่ไปคงไร้ประโยชน์ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยล้า ที่ต้องคอยสวยตลอดเวลา เวลา เวลา เธอรู้ไหม ว่าฉันนั้นคิดยังไง ที่ตัวฉันรักเธอไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งตัวยังไง ไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งหน้ายังไง มันไม่ได้สำคัญที่ตรงนั้น ที่ตัวฉันรักเธอเพราะว่าเธอเป็นเธอที่ไม่เหมือนใครๆฉันไม่อยากให้เธอต้องเปลี่ยนอะไร เธอเป็นเธอน่ารักที่สุดแล้ว เธอรู้ไหม วันตั้งแต่ครั้งแรกกันนะ ที่ฉันได้เจอเธออะฉันคิดว่าเธอโคตรน่ารักเลยอะเธอรู้ไหม ตอนนั้นน่ะ เธอไม่ได้แต่งหน้าซะด้วยซ้ำอะแถมหน้าตาเธอ มันยังคงดูค้ำๆอีกต่างหากที่ฉันชอบในตัวเธอ นั่นคือรอยยิ้มของเธอ เวลาเธอยิ้มน่ะ มันทำให้โลกนี้มันสดใสที่สุดเลยอะ ที่ตัวฉันรักเธอ ไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งตัวยังไง ไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งหน้ายังไง มันไม่ได้สำคัญที่ตรงนั้น ที่ตัวฉันรักเธอ เพราะว่าเธอเป็นเธอที่ไม่เหมือนใครๆ ฉันไม่อยากให้เธอต้องเปลี่ยนอะไร ยังไงเธอก็น่ารักที่สุดแล้ว ที่ตัวฉันรักเธอ เพราะว่าเธอเป็นเธอที่ไม่เหมือนใครๆ ฉันไม่อยากให้เธอต้องเปลี่ยนอะไร ยังไงเธอก็น่ารักที่สุดแล้ว ขอบคุณค่ะ